โอ้ยปวดท้องจังเลยคุณหมออยู่ไหนกันหมดนะคะเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ
เนี่ยคุณหมอไปไหนหมดนะคะ
โอ้ยคุณลัคนาเป็นอะไรมาคะเนี่ย
ปวดท้องมาค่ะ
ปวดท้องตรงไหนคะ
เพราะว่าอะไรคะเนี่ย
มีอาการอะไรบ้าง
ปวดท้องคลื่นไส้
งานเน่
ปวดท้องถ่ายไหมคะ
ไปกินอะไรมาสิก่อนกินอาหารล้างมือหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ได้ล้างค่ะคุณหมอ
มีที่หลังนี่แหละสิ่งสำคัญต้องล้างมือนะคะนี้เรามาดูการล้างมือกันนะคะการล้างมือ5กิจกรรมสำคัญที่คุณต้องล้างมือ
รีบ
1. ก่อนสัมผัส 2. ก่อนทำหัตถการ 3. หลังสัมผัส 4. หลังสัมผัสสารคัดหลั่ง 5. หลังสัมผัสสิ่งแวดล้อมจำไว้แม่นนะคะจำไว้ดีๆอันนี้สำคัญเกี่ยวกับการล้างมือ
จำไว้นะครับ ถ้าคุณไม่ทำตาม ผมจะไปอยู่กับคุณ
เอ้ยน่ากลัวจังเลย
3 4ล้างมือก่อนหลังสัมผัส ปฏิบัติเป็นนิสัย ชีวีปลอดภัย ปราศจากเชื้อโรค
Hey! What's the man? What's the girl? What's the man? Check it out. What's the man? What's the girl? Yeah. Oh yeah. Check it out. Wow. Check it out. Why? Why? Check it out. Okay. Are you ready?
ล้างมือบ่อยๆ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 ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมืออยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลยจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ล้างมือจะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆหกข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามใช้กำปั้นถูนิ้วมือ ข้อที่สี่เอาปลายนิ้วถูที่ฝ่ามือแล้วมาข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกอย่าลืมถูตรงข้อมือ และทั้งหกข้อนี้เป็นวิธีการล้างมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 
จำได้ไหม การล้างมือมี5สถานการณ์6ขั้นตอนต้องจำให้ได้นะ
จำได้แล้วค่ะ
สะอาดหมดจดไม่ลดขั้นตอน 6 วิธีแน่นอน ล้างแล้วปลอดภัย เด็กๆทุกคนอย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารทุกครั้งนะครับ การล้างมือที่ถูกวิธีช่วยลดการกระจายโรคมือเท้าปากด้วยนะ
Hey! What's the man? What's the girl?